สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะพาคุณไปดูรีวิวรถยนต์ซีดานที่อยู่ในกลุ่มยอดนิยมของคนใช้งานจริง กับรุ่นล่าสุด 2026 Nissan Sentra ซึ่งเป็นรุ่น Minor Change ที่ปรับปรุงทั้งดีไซน์ ภายในฟีเจอร์และระบบเคลื่อนให้เหมาะกับยุคสมัยมากขึ้น เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ 2026 Sentra ยังคงรูปทรงของซีดานขนาดกระทัดรัดที่ดูสปอร์ตแต่ไม่หวือหวาจนเกินไป โดยมีการปรับกระจังหน้าใหม่ให้ดูเฉียบขึ้น พร้อมลาย V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ daylight ที่ดูล้ำสมัยขึ้น กันชนหน้าและหลังได้รับการปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม ส่วนด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ชัดเจนแต่ยังคงความเรียบหรู ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ก็ช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นโดยไม่เสียความเรียบร้อยในแบบรถใช้งานจริง เมื่อเข้ามาดูภายในสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยคือความเรียบง่ายแต่ลงตัวของแผงแดชบอร์ด วัสดุมีการอัปเกรดให้ดูพรีเมียมขึ้นเล็กน้อย โดยเฉพาะรุ่นท็อปที่ได้เบาะหนังพร้อมเดินตะเข็บสวยงาม พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ D-shape และจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาเป็นมาตรฐานหน้าจอเรือนไมล์แบบกึ่งดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน ระบบควบคุมแอร์ยังคงเป็นแบบปุ่มหมุนที่ใช้งานง่าย เบาะนั่งด้านหลังมีพื้นที่พอเหมาะสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คนพร้อมที่พักแขนตรงกลางและช่อง USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพา ด้านขุมพลัง 2026 Nissan Sentra ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 149 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 197 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Xtronic CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ feeling ของ Sentra เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกล ด้วยช่วงล่างที่ปรับมาให้ซับแรงกระแทกได้ดีและการบังคับเลี้ยวที่แม่นยำ อัตราเร่งอาจไม่หวือหวาเหมือนรถสปอร์ต แต่ก็ให้ความมั่นใจในการเร่งแซงได้อย่างเพียงพอ สำหรับคนที่เน้นความประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ให้ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานจริง ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีในกลุ่มรถซีดานขนาดเล็ก ในส่วนของระบบความปลอดภัย Nissan Sentra รุ่นปี 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Safety Shield 360 ซึ่งรวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าให้มาครบในรถระดับนี้ และเป็นจุดแข็งของนิสสันมาหลายปีแล้ว สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดสหรัฐอเมริกา Nissan Sentra ปี 2026 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 21,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 770,000 บาทไทย และในรุ่นท็อปสุด SR ราคาอาจไปแตะที่ 26,000 ดอลลาร์ทั้งนี้ราคาจะแตกต่างไปตามออปชันที่เลือก ซึ่งก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่าย เหมาะกับคนที่มองหารถซีดานเน้นความประหยัด ฟังก์ชันครบและดูดีในทุกมุมมอง โดยรวมแล้ว 2026 Nissan Sentra ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถซีดานระดับ Entry Level ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยลงตัวภายในใช้งานง่าย และเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ใครที่มองหารถยนต์คันแรกหรือรถใช้งานประจำวันบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SafeLane USA ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะพาคุณไปดูรีวิวรถยนต์ซีดานที่อยู่ในกลุ่มยอดนิยมของคนใช้งานจริง กับรุ่นล่าสุด 2026 Nissan Sentra ซึ่งเป็นรุ่น Minor Change ที่ปรับปรุงทั้งดีไซน์ ภายในฟีเจอร์และระบบเคลื่อนให้เหมาะกับยุคสมัยมากขึ้น เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ 2026 Sentra ยังคงรูปทรงของซีดานขนาดกระทัดรัดที่ดูสปอร์ตแต่ไม่หวือหวาจนเกินไป โดยมีการปรับกระจังหน้าใหม่ให้ดูเฉียบขึ้น พร้อมลาย V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ daylight ที่ดูล้ำสมัยขึ้น กันชนหน้าและหลังได้รับการปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม ส่วนด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ชัดเจนแต่ยังคงความเรียบหรู ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ก็ช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นโดยไม่เสียความเรียบร้อยในแบบรถใช้งานจริง เมื่อเข้ามาดูภายในสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยคือความเรียบง่ายแต่ลงตัวของแผงแดชบอร์ด วัสดุมีการอัปเกรดให้ดูพรีเมียมขึ้นเล็กน้